สวัสดีครับนักเรียนอยู่กับครูโป้งนะครับในคาบวิชาภาษาไทยนะครับครับวันนี้นะครับเราก็กลับมาเจอกันนะครับนักเรียนหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานานเลยเนาะนักเรียนเนาะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานานวันนี้นะครับเราก็จะมาขึ้นวรรณคดีเรื่องใหม่นะครับนักเรียนวรรณคดีเรื่องใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเรียนกันเลยนะครับนักเรียนวันนี้นะครับเราจะมาขึ้นวรรณคดีเรื่องใหม่นะครับวรรณคดีเรื่องใหม่นี้นะครับจะเป็นนิทานครับนักเรียนเรื่องกระเช้าสีดาครับนักเรียนกระเช้าสีดา นิทานครับเรื่องกระเช้าสีดา ถ้าจำไม่ผิดนะครับในหนังสือวรรณคดีนะครับจะอยู่ในหน้าที่ 44นะครับนักเรียนเรื่องกระเช้าสีดาครับเป็นนิทานนะครับวรรณคดีเรื่องนี้เป็น นิทานนะครับนักเรียนเรื่องกระเช้าสีดา ทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนเนื้อหากันเลยนะครับ ผู้แต่งนะครับผู้แต่งกระเช้าสีดานี่ก็คือพระสารประเสริฐนะครับหรือเรียกว่าตรีนาคประทีปนะครับก็คือผู้ชายคนนี้นะครับนักเรียน พระสารประเสริฐนะครับ ตรีนาคประทีปนะครับนักเรียน นามปากกาก็คือนาคประทีปนะครับนักเรียนพระสารประเสริฐนะครับเป็นผู้แต่ง นะครับ ลักษณะคำประพันธ์ของเรื่องกระเช้าสีดาเนี่ยมันจะใช้คำประพันธ์เป็นประเภทบทร้อยแก้วบทร้อยแก้วคืออะไรครูเคยบอกไปหลายรอบแล้วบทร้อยแก้วก็คือความเรียงทั่วไปนะครับนักเรียนต่างจากบทร้อยกองบทร้อยกองนี่จะเป็นลักษณะของการบังคับนะครับมีการบังคับสัมผัสมีการสัมผัสมีการเลือกใช้คำบทร้อยกองบทร้อยกองจะเป็นการสัมผัสนะครับสัมผัสระหว่างบทอย่างเงี้ย ให้มันสัมผัสกันเช่นพวกกรพวกกาบพวกโคลงแต่ร้อยแก้วนี่จะเป็นความเรียงทั่วๆไปนะครับนักเรียนความเรียงทั่วไปนะครับ ทีนี้บทนำของเรื่องกระเช้าสีดาเนี่ยเขาบอกว่ากระเช้าสีดาเนี่ยมันเป็นนิทานนะครับในหนังสือรวมนิทานของพระสารประเสริฐนะครับตีนาคประทีปนะครับแต่งเมื่อพุทธศักราช 2485 นะครับนักเรียนเรื่องกระเช้าสีดาเนี่ยจะแต่งเมื่อ 2485 นะครับพ.ศ. 2485 นะครับมีลักษณะเป็นร้อยแก้วนะครับในเรื่องกระเช้าสีดาเนี่ยเขากล่าวถึงรูปร่างแล้วก็ลักษณะนิสัยความเป็นอยู่ของ พวกภูต ภูตนี่จะแปลว่าผีนะครับนักเรียนภูตนะครับก็คือพายน้ำกับพายไม้นะครับพายน้ำพายไม้พายน้ำขอบอกก่อนพายน้ำเนี่ยจะเป็นผู้หญิงนะครับนักเรียนพายน้ำเป็นผู้หญิงส่วนพายไม้เนี่ยจะเป็นเพศชายนะครับเป็นผู้ชายนะครับ ตามความเชื่อของคนไทยโบราณครับรวมทั้งตำนานการเกิดต้นกระเช้าสีดา นะครับต้นกระเช้าสีดาเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กันทำไมเขาถึงเรียกว่าต้นกระเช้าสีดานะครับนักเรียนนอกจากนี้เนี่ยในนิทานเรื่องกระเช้าสีดาเนี่ยมันยังสอดแทรกนะครับข้อคิดในการประพฤตินะครับ ประพฤติดีนะครับมีคุณธรรมว่าทำไมคนที่ประพฤติดีแล้วก็มีคุณธรรมเนี่ยย่อมเป็นที่รักนะครับและเป็นที่สรรเสริญของบุคคลทั่วๆไปนะครับอันนี้จะเป็นบทนำนะครับนิทานเรื่องกระเช้าสีดานะครับนักเรียน ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับครูก็สรุปนะครับเรื่องกระเช้าสีดามาให้นะครับทีนี้มาดูตัวละครบ้างในตัวละครเนี้ยในตัวละครเรื่องกระเช้าสีดาเนี่ยมันจะมีตัวละครนะครับก็จะมีชาลีนะครับผมแกระขันทองแม่พายน้ำพายไม้แต่ตัวละครหลักๆนะครับตัวละครหลักๆเนี่ยจะมีแค่ขันทองพายน้ำกับพายไม้นะครับพายน้ำจะเป็นผู้หญิงส่วนพายไม้เนี่ยจะเป็นผู้ชายนะครับนักเรียนอ่ะสถานที่เกิดนะครับสถานที่เกิดก็จะมีบ้านของชาลีนะครับบ้านของพายไม้พายน้ำนะครับ เกิดที่นะครับบ้านพายไม้พายน้ำเวลาที่เกิดก็จะมีเวลากลางวันกับกลางคืนนะครับนักเรียน ทีนี้เรามาดูเรื่องย่อนะครับเรื่องย่อกระเช้าสีดาบ้างนะครับครูย่อมาให้นักเรียนแล้วนะครับนักเรียนอ่ะมาดูเรื่องย่อของกระเช้าสีดานะครับจากในหนังสือมีทั้งหมด4หน้านะครับครูย่อได้ประมาณ11บรรทัดนะครับนักเรียนอ่ะเรื่องย่อเขาบอกว่านะครับเขากล่าวว่าพายไม้กับพายน้ำเนี่ยเป็นภูตนะครับจำพวกหนึ่งนะครับ หรืออมนุษย์อมนุษย์ก็แปลว่าไม่ใช่มนุษย์นะครับเขาบอกว่า พายน้ำเนี่ยเป็นภูตนะครับเป็นภูตจำพวกหนึ่งนะครับหรืออมนุษย์ที่ไม่ใช่คนหรือสัตว์นะครับที่ไม่มีใครเห็นนะครับคนที่จะเห็น พายไม้กับพายน้ำได้เนี่ยจะต้องเป็นคนดีนะครับมีจิตใจเมตตากรุณาช่วยเหลือผู้อื่นนะครับแล้วก็ไม่เห็นแก่ตัวนะครับนักเรียนถึงจะเห็นพายน้ำพายไม้ได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับในค่ำคืนเดือนหงายเนี่ยเด็กหญิงขันทองครับนักเรียนก็ได้ออกจากบ้านนะครับเพื่อตามหาพายไม้นะครับพายไม้กับพายน้ำนะครับนักเรียน เขาก็ตามหานะครับเขาพยายามตามหาพายไม้กับพายน้ำอยู่นะครับนักเรียนแต่ขันทองเนี่ยก็ได้เห็นนะครับเห็นแต่กระเช้าเล็กๆเนี่ยลอยขึ้นทีละใบนะครับนักเรียนจากน้ำนะครับลอยไปรวมเกาะไปรวมกันเป็นกองนะครับนักเรียนขันทองเห็นจึงช่วยเก็บนะครับพายไม้พายน้ำเนี่ยเห็นขันทองมีน้ำใจนะครับเขาจึงทำไมเอามือเย็นเนี่ยไปป้ายตาที่ไปป้ายตาขันทองครับทำให้ขันทองเนี่ยมองเห็นพายน้ำนะครับที่พายน้ำให้ขันทองมองเห็นได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าพายน้ำเป็นคนอะไรเป็นคนจิตใจดีใช่ไหมครับมีเมตตากรุณาช่วยเหลือนะครับช่วยเก็บอะไรเก็บกระเช้านะครับนักเรียนเก็บกระเช้าเล็กๆเนี่ยเก็บกระเช้า นะครับนักเรียน อ่ะแล้วเขาบอกว่าพายไม้เนี่ยพายน้ำเนี่ยก็ได้บอกว่าพายไม้เนี่ยได้กลับไปแล้วนะครับพายน้ำจึงเล่าที่มาของกระเช้าสีดาให้ขันทองฟังนะครับ อ่ะทีนี้เมื่อขันทองกลับบ้านเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังแม่ขันทองก็ดีใจนะครับที่ ขันทองเนี่ยได้เห็นพายน้ำแสดงว่าทำไมลูกเขาเป็นคนดีจริงๆเลยใช่ไหมครับแล้วขันทองเนี่ยก็ได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อๆกันไปนะครับนักเรียน อันนี้จะเป็นเรื่องย่อของกระเช้าสีดานะครับนักเรียน นะครับเป็นเรื่องราวของทำไมขันทองเนี่ยเขาอยากเห็นพายไม้พายน้ำมากเลยนะครับใฝ่ฝันที่อยากจะเห็นพายไม้พายน้ำนะครับนักเรียน เขาก็ได้ไปตามหานะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องย่อของกระเช้าสีดานะครับนักเรียน ทีนี้จากเรื่องย่อนะครับครูก็สามารถสรุปเหตุการณ์นะครับในเรื่องกระเช้าสีดาครูสรุปได้เป็น2เหตุการณ์ครับนักเรียน สรุปให้ฟังนะครับเหตุการณ์แรกก็คือพายไม้กับพายน้ำเนี่ยเป็นภูตนะครับภูตจำพวกหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่คนใช่ไหมครับนักเรียนเป็นอมนุษย์นะครับหรือไม่ใช่สัตว์เนี่ยไม่มีใครสามารถมองเห็นได้นะครับคนทำไมคนดีเท่านั้นที่จะเห็นได้ใช่ไหมครับนักเรียนคนที่มีจิตใจเมตตากรุณานะครับช่วยเหลือผู้อื่นเห็นแก่ตัวเนี่ย จะเห็นพายไม้กับพายน้ำได้พายไม้คือผู้ชายพายน้ำคือผู้หญิงนะครับนักเรียนเหตุการณ์ที่2คือคืนเดือนหงายเนี่ยเด็กหญิงขันทองใหม่ได้ออกจากบ้านนะครับเพื่อไปตามหาพายไม้นะครับพายไม้พายน้ำนะครับขันทองแต่ขันทองทำไมเห็นกระเช้าเล็กๆลอยขึ้นทีละใบนะครับนักเรียนลอยกันเป็นกองนะครับขันทองจึงไปช่วยเก็บนะครับนักเรียน ทีนี้พายน้ำก็เห็นขันทองมีน้ำใจเขาก็เลยทำไมเอามือเนี่ยมาป้ายตานะครับทำให้ขันทองไม่มองเห็นพายน้ำนะครับ แล้ว พายน้ำก็ได้เล่าอะไรครับนักเรียนเล่าที่มาของกระเช้าสีดาให้ ขันทองฟังนะครับนักเรียนสามารถสรุปเหตุการณ์ได้เป็น2เหตุการณ์นะครับนักเรียนในเรื่องกระเช้าสีดานี้นะครับ ทีนี้นะครับข้อคิดนะครับข้อคิดที่ได้จากเรื่องกระเช้าสีดานะครับเขาบอกอะไรครับนักเรียนเขาบอกว่าทำไมถ้าเราเป็นคนดีนะครับแล้วก็ปฏิบัติในสิ่งที่ดีเราก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีใช่ไหมครับอย่างเช่นที่ทำไมขันทองเนี่ยทำไมช่วยพายน้ำใช่ไหมครับเก็บกระเช้าใช่ไหมครับนักเรียน พายน้ำก็เลยทำไม ป้ายตาเนี่ยเอามือเย็นป้ายตาทำให้ขันทองเนี่ยเห็นพายน้ำใช่ไหมครับนักเรียนเพราะว่า พายน้ำเนี่ยเห็นว่าขันทองไหมเป็นคนดีนะครับมีจิตใจเมตตาใช่ไหมครับนักเรียน เขาบอกว่าคนดีทำไมคนดีทำไมก็ได้รับผลดีตอบแทนใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูนะครับที่มาของกระเช้าสีดาทำไมถึงเรียกว่ากระเช้าสีดาครับนักเรียนทำไมถึงเรียกกระเช้าสีดาเขาบอกว่าเนี่ยนางพายน้ำเนี่ยก็ได้เล่าให้ขันทองฟังว่าเดิมทีนะครับมันเป็นกระเช้านะครับมันเป็นกระเช้าปกตินี่แหละครับนักเรียนเป็นกระเช้าปกตินะครับ เมื่อนานมาก่อนเนี่ยนางสีดาครับนางสีดานะครับได้ถูกทศกัณฐ์เนี่ยอุ้มเหาะตัวไปแล้วทีนี้ระหว่างทางกระเช้าของนางสีดาเนี่ยก็ได้หลุดนะครับหลุดลงมากลางป่านะครับ หลุดทีนี้เทวดาเห็นก็ รู้สึกเสียดายนะครับเพราะว่ากระเช้าสีดากระเช้าน่ะมันเป็นของวิเศษนะครับเทวดาก็เลยได้เสกให้ทำไมเสกให้กระเช้านั้นน่ะออกรากออกอะไรออกรากออกเถานะครับนักเรียนออกผลนะครับแล้วก็ ทำไมทำให้นะครับกระเช้านั้นน่ะเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมครับ นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังเป็นการอะไรเป็นการระลึกถึงอะไรถึงนางสีดาใช่ไหมครับนักเรียนอันนี้จะเป็นที่มาของกระเช้าสีดานะครับเดิมทีมันเป็นกระเช้าแหละแล้วคราวนี้นางสีดาทำตกนะครับเทวดาก็รู้สึกเสียดายเพราะมันเป็นกระเช้าทำไมกระเช้าวิเศษนะครับเป็นของวิเศษเทวดาก็เลยเสกให้ทำไมออกรากออกผลนะครับออกเถานะครับนักเรียนมันก็เลยเป็นพืชที่ชื่อกระเช้าสีดานะครับนักเรียน มันจึงเป็นที่มาของภาพนี้นะครับนักเรียนเห็นภาพนี้เปล่า ก็จะเป็นทศกัณฐ์เนี่ยทำไมอุ้มนางสีดานะครับเหาะพานางสีดามาเนี่ยกระเช้าใบนี้ก็เลย ตกลงมานะครับเทวดาก็รู้สึกเสียดายนะครับเพราะว่าเห็นว่าเป็นกระเช้าที่วิเศษนะครับเขาก็เลยเสกทำไมเสกให้กระเช้าเนี่ยออกรากออกผลออกเถานะครับ จนกลายมาเป็นต้นกระเช้าสีดานะครับนักเรียน เดี๋ยวมีรูปของต้นกระเช้าสีดาให้ดูด้วยนะครับสไลด์ต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นนะครับนักเรียนเห็นรูปไหมครับรูป ต้นกระเช้าสีดาเห็นปะเนี่ย ดอกของมันเนี่ยเหมือนกระเช้าเลยนะนักเรียน สีน้ำตาลเนี่ยมันเหมือนกระเช้าเลยครับ อันนี้จะเป็นความรู้เกี่ยวกับ ต้นกระเช้าสีดานะครับบูรณาการวิชาวิทยาศาสตร์ครับนักเรียน เนี่ย เดิมทีกระเช้าสีดาเขาชื่ออะไรครับชื่ออื่นเรียกว่ากระเช้าถุงทองครับนักเรียนกระเช้าถุงทองนะครับมีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยนะครับตามอะไรตามเขาหินปูนนะครับอยู่ตามป่าผลัดใบแล้วก็ป่าดิบนะครับ ระดับ100ถึง400เมตรนะครับเหนือระดับน้ำทะเลนะครับ ในต่างประเทศเราจะพบที่ประเทศกัมพูชานะครับ ลักษณะของมันก็คือจะเป็นไม้เลื้อยนะครับไม้เถาเลื้อยนะครับลำต้นมีขนราบห่างๆนะครับเล็กน้อยนะครับเป็นใบเดี่ยวนะครับ แผ่นใบเนี่ยมันจะเป็นแผ่นกว้างคล้ายรูปไข่นะครับนักเรียนปลายกลมนะครับ โค้งเว้าลึกรูปหัวใจนะครับขอบใบเรียบนะครับเส้นใบออกจากจุดโคนเชื่อมต่อนะครับเชื่อมกันกับขอบใบนะครับ ช่อดอกนะครับช่อดอกแบบนะครับมันจะแยกแขนงนะครับเกิดตามข้อด้านข้างของลำต้นนะครับมีขนมากเนี่ยเห็นดอกไหมดอกสีน้ำตาลนะครับนักเรียนกลีบดอกมีสีน้ำตาลอมม่วงนะครับนักเรียนปลายแยกออกเป็น2แฉกนะครับก้านดอกจะยาวนะครับโคนดอกเชื่อมกับโคนดอกเนี่ยจะเชื่อมกันเป็นกระเปาะนะครับ ส่วนปลายเนี่ยมันจะพับขึ้นนะครับผลรูปนะครับทรงกระบอกนะครับเมื่อแก่แล้วเนี่ยมันจะแตกรูปคล้ายกระเช้านะครับ เมล็ดรูปหัวใจสามเหลี่ยมนะครับมีปีกนะครับแล้วก็มีสีน้ำตาลนะครับนักเรียนทีนี้ต้นกระเช้าสีดาเนี่ยดอกเนี่ยมันจะออกช่วงเดือนอะไรพฤษภานะครับถึงสิงหานะครับขยายพันธุ์โดยการอะไรโดยการเพาะเมล็ดนะครับแล้วก็แยกเง่านะครับแยกเง่านะครับประโยชน์ของมันก็คือใช้ทำไมใช้เป็นไม้ประดับนะครับแล้วก็เป็นอาหารสำหรับ อะไรตัวอ่อนของผีเสื้อนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะของต้นกระเช้าสีดาครับเป็นเกร็ดความรู้นะครับบูรณาการกับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับนักเรียนต้นกระเช้าสีดาเห็นไหม โอเคเนี่ยนะต้นกระเช้าสีดา จบเรื่องของกระเช้าสีดาครับนักเรียนเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนถ้านักเรียนอยากจะรู้เรื่องของกระเช้าสีดาให้มากกว่านี้นักเรียนสามารถไปอ่านนะครับอ่านทบทวนเองนะครับจากหนังสือวรรณคดีวรรณกรรมหน้าที่44นะครับนักเรียนจนถึงหน้า 49นะครับนักเรียนเนื้อเรื่องนะครับไปอ่านได้นะครับนักเรียนถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะครับไปอ่านทบทวนได้นะครับหรือไม่นักเรียนสามารถหาตาม YouTube ดูได้นะครับนักเรียนพิมพ์ว่านิทานเรื่องกระเช้าสีดาป.5 นะครับนักเรียนก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับในคาบเรียนวิชาภาษาไทยครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับโอกาสหน้านะครับนักเรียนครับเจอกันครับ